วิธีถัก X ให้งานออกมาสวยและเนียนนะคะ เราก็จะใช้เข็มจิ้มเข้าไปแล้ววนขึ้นนะคะ วนเข็มขึ้นดึงไหมเข้ามา แล้วเกี่ยวเอาข้างล่าง ดูอีกครั้งนะคะ จิ้มวนเข็มขึ้นเกาะไหมเข้ามา เข็มขึ้นนะคะ เกาะไหมเข้ามาแล้วดึงไหมเข้ามา จิ้มเข็มลงไป พันข้างบน เกาะเข้ามา นี่ค่ะจะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เราถักเสร็จก็จะมีความละเอียดนะคะ สวยละเอียด เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับแบบที่เกาะข้างล่างดูนะคะ จะลองเปรียบเทียบแบบเกาะข้างล่างให้ดูนะคะนี่ค่ะจะเห็นว่าถ้าเราใช้เข็มเกาะข้างบน งานจะค่อนข้างละเอียดและเนียนกว่านะคะ